สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้จีจี้ก็จะมารีวิวหอกลั่นชุดใหม่เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะอ่าชุดนี้มีประเทศลาว แล้วก็เอ่อของคนไทยนะคะ สั่งไว้แล้วเนาะ อันนี้จะส่งคนไทยนะคะ แต่ว่าของคนลาวเนี่ยเขาอยากได้เป็นสีเหลืองเหลืองทองนะคะ เราสามารถลูกค้าสามารถตีแบรนด์ ทำแบบอยากได้สีไหนอยากแจ้งอะไรได้ค่ะ ว่าตัวเองถูกโฉลกกับสีอะไรนะอ่าจีจี้สามารถทำให้ได้หมดเลยนะคะ อ่าทำสั่งตามงานเลยนะ เราจะทำให้ลูกค้า อย่างดีที่สุดค่ะ อยากได้แบบไหนอ่าส่งงานบอกจีจี้ได้เลยนะคะ ชุดเบื้องต้นก็จะสวยประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมลูกค้า แต่นี่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังเก็บงานไม่หมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บงานอีกนะ อันนี้จะเป็นตัวโชว์น้ำมันนะคะ ก็เราหลังน้ำมันออกเราก็จะเห็น น้ำมันไหลเลยนะว่าน้ำมันจะสีสวยแค่ไหน การที่มีตัว ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อว่าเวลาเรากลั่นเนี่ยเราจะเช็คไฟรู้เลยว่า ไฟเราอ่อนไปหรือแรงไปเนาะเราจะเห็นน้ำมันความใสของน้ำมันเลยตั้งแต่ตั้งแต่ออกเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะสวยประมาณนี้นะ coolant ของเราใหญ่มากนะคะ จะได้ ใส่น้ำได้เยอะเนาะน้ำมันจะช่วยคลายความร้อนได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะสวยประมาณนี้นะนี่จีจี้ยังไม่ได้ใส่ เกวัดความร้อนนะคะ แต่ว่าตัวแรงดัน spacing ทุกอย่างใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเตาให้นะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ลูกค้าอ่า ก็จะมีลูกค้าฝรั่งเศสมาสั่งเพิ่มอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดสนใจชุดเนี้ย ติดต่อ walk in หาจีจี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม หก สาม แปด นะคะ อยากได้สีไหนลายไหนบอกจีจี้ได้เลยนะว่าถูกโฉลกกับสีอะไรนะคะ ของเราสามารถทำให้ทุกท่านได้หมดนะ แต่สีนี้ก็สวยนะคะ สีม่วงหมายถึงสีแห่งการเรียกเงินเรียกทองนะคะ สีทองนี่ก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ สีเงินก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ หมายถึง gift set ตัวนี้หมายถึงเรียกเงินเรียกทองนะคะ เราก็พยายามจะปรับและเปลี่ยนให้ลูกค้าได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเอาสินค้าของเราไปแล้วสามารถทำได้และประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็น เอฟ ซี ของจีจี้นะ สั่งสินค้าเราสอนฟรีตั้งแต่จุดเตาจนได้น้ำมันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยใสนะคะ